สวัสดีครับเล่าซีรีส์ที่ผมจะเล่าในวันนี้ชื่อเรื่องว่าแม่ทัพอยู่บนข้าอยู่ล่างไม่เชิงเล่านะครับต้องบอกว่าสรุปมากกว่าเมื่อนางเอกเป็นแม่ทัพเก่งกาจองอาจกล้าหาญเหมือนชายชาตรีต้องมาแต่งงานกับชายหนุ่มรูปงามจอมเสเพลร่างกายอ่อนแอนิสัยเหมือนผู้หญิงเอาแต่ใจเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังผมเล่ากันได้เลยครับถึงแม้ว่าการตายของแม่นางหงเฉียงจะทำให้แต่ท้าวฟ้านรู้สึกเสียใจแต่แต่ท้าวฟ้านก็คงดำเนินการปฏิรูปกำจัดขุนนางชั่วโกงต่อแต่คนที่เสียใจกว่าแต่ท้าวฟ้านก็คือเสี่ยวซื่อจือความรักยังไม่ทันสมหวังก็ต้องจากลากันซะแล้วฮองเต้ให้แต่ท้าวฟ้านไปตรวจสอบบัญชีกรมคลังเพื่อจะเอาผิดราชครูผู้ดูแลกรมคลังที่ฉ้อโกงทุจริตแต่ท้าวฟ้านก็ได้ไปที่กรมคลังที่ทำงานของราชครูเพื่อตรวจสอบบัญชีแต่ในห้องสมุดบัญชีแห่งนี้เต็มไปด้วยน้ำมันราชครูวางแผนฆ่าแต่ท้าวฟ้านพร้อมกับบัญชีหลักฐานทุจริตของเขาคนใช้ของราชครูก็ได้จุดไฟเผาห้องบัญชีพร้อมกับแต่ท้าวฟ้านกล่าวว่าจะให้แต่ท้าวฟ้านตายทั้งเป็นในกองเพลิงแต่แต่ท้าวฟ้านก็รอดออกมาอย่างปลอดภัยราชครูเห็นว่าแต่ท้าวฟ้านยังไม่ตายก็ได้โยนความผิดทั้งหมดนี้ให้กับแต่ท้าวฟ้านรับผิดชอบราชครูก็ได้ใส่ร้ายแต่ท้าวฟ้านต่อหน้าฮ่องเต้ว่าแต่ท้าวฟ้านเป็นคนเผาสมุดบัญชีพวกนั้นแต่ท้าวฟ้านก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของราชครูแต่หลักฐานของราชครูที่ให้กับฮ่องเต้มันชี้ไปหาแต่ท้าวฟ้านว่าแต่ท้าวฟ้านเป็นคนทำราชครูวางแผนเตรียมตัวมาดีแต่ฮ่องเต้นั้นไม่ใช่คนโง่ฮ่องเต้รู้ดีว่าใครเป็นขุนนางดีใครเป็นขุนนางชั่วฮ่องเต้ก็เลยให้แต่ท้าวฟ้านสืบคดีนี้ตามหาคนร้ายตัวจริงมาฮ่องเต้พักการลงโทษแต่ท้าวฟ้านชั่วคราวฮ่องเต้ก็ได้ปลดตำแหน่งราชครูให้เป็นผู้รักษาการกรมคลังแทนแล้วสั่งให้ราชครูทำบัญชีขึ้นมาใหม่ฮ่องเต้ยังขู่ราชครูอีกว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกจะไม่ปล่อยไปแน่ราชครูถึงกับร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าฮ่องเต้ว่าฮ่องเต้ไม่เป็นธรรมทำไมตัดสินง่ายแบบนี้แต่ฮ่องเต้นั้นก็ไม่สนใจแล้วเดินออกไปส่วนทางพระเอกก็คอยดูแลนางเอกอย่างดีคอยต้มยาให้นางเอกกินตลอดบำรุงร่างกายสุขภาพให้นางเอกมีลูกเร็วๆพวกเขาทั้งสองคนก็ได้คุยกันว่าก่อนที่หลี่ไต้ซือนักทำของปลอมจะตายได้ทำมีดสั้นเสือคำรามของนางเอกไว้หลายอันแล้วยังถูกหลีลาฆ่าตายด้วยมีดเสือคำรามอีกด้วยคดีครั้งนั้นพระเอกตกเป็นผู้ต้องหาแต่พระเอกและนางเอกก็ได้จับหลีลาฆาตกรตัวจริงมาได้พระเอกก็เลยพ้นข้อกล่าวหาแล้วกลายเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ลีลานั้นถูกฆ่าปิดปากตายในคุกก็เลยทำให้เบาะแสทุกอย่างหายไปไม่สามารถตามจับคนที่อยู่เบื้องหลังของลีลาได้แต่เมื่อเร็วๆนี้แม่ทัพกลัวพี่ชายของฮองเฮา ได้เอามีดสั้นเสือคำรามทูลฮองเต้ใส่ร้ายนางเอกว่านางเอกเป็นฆาตกรแต่ฮองเต้ไม่ใช่คนหูเบาฮองเต้รู้ว่านางเอกเป็นคนยังไงพระเอกคิดว่ามีดสั้นเสือคำรามเล่มนั้นที่เป็นหลักฐานที่ฆ่าหลี่ไต้ซือตายมันอยู่ในศาลคงมีคนไปขโมยจากศาลมาอีกทีพวกเขาทั้งสองคนก็จะตามสืบคดีนี้อีกครั้งนี่มันเป็นเบาะแสที่สำคัญที่จะตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังของฆาตกรหลี่ลาชิวหัวชิวสวยพวกนางทั้งสองคนก็ได้ฝึกวรยุทธ์กันสี่ตัวหัวไม่เคยยอมแพ้ที่จะได้แต่งงานกับชิวหัวคนที่เขารักก็คอยดูแลเอาอกเอาใจชิวหัวตลอดถึงแม้ว่าชิวเราหูพ่อของชิวหัวจะไม่เห็นด้วยที่นายทหารต่ำต้อยที่ไม่มีความรู้อย่างสี่ตัวหัวมาเกาะติดลูกสาวของเขาก็ตามชิวเราหูเห็นว่าชิวหัวชิวสุยลูกสาวของเขาทั้งสองคนไม่ค่อยมีความรู้เก่งแต่ต่อสู้ในสนามรบก็แค่อยากให้ลูกสาวสุดที่รักทั้งสองคนของเขาได้แต่งงานกับผู้ชายที่มีความรู้หรือว่าแต่งงานกับบัณฑิตนั่นแหละครับสี่ตัวหัวอยากอยู่กับแม่นางชิวหัวก็ได้บอกแม่นางชิวหัวว่าตัวของเขาเนี่ยไม่มีอาวุธประจำกายเลยสักอันก็เลยอยากให้ชิวหัวพาไปตีอาวุธที่ร้านตีเหล็กหน่อยแม่นางชิวหัวนางยังไม่รู้นะครับว่าสี่ตัวหัวตกหลุมรักนางชิวหัวก็ได้พาสี่ตัวหัวไปร้านตีเหล็กชิวสุยก็ได้มาบอกชิวเราหูพ่อของนางว่าสี่ตัวหัวไปตลาดกับชิวหัวส่วนทางชิวหัวก็ได้บอกช่างตีเหล็กตีหอกเสี้ยวประจานให้สี่ตัวหัวสี่ตัวหัวก็ได้พาชิวหัวไปเดินเล่นที่ตลาดแล้วซื้อกำไลให้ชิวหัวแม่นางชิวหัวนางก็ชอบมากๆชิวเหล่าหูก็ได้สะกดรอยตามลูกสาวของตัวเองมาติดๆทันใดนั้นฝุ่นก็ได้เข้าตาของแม่นางชิวหัวสี่ตัวหัวก็จะปาฝุ่นออกจากตาให้กับชิวหัวชิวเหล่าหูนึกว่าสี่ตัวหัวฉวยโอกาสจูบชิวหัวลูกสาวของเขาก็ได้มาขวางเอาไว้แล้วตีสี่ตัวหัวกลางตลาดชิวเราหูบอกให้สี่ตัวหัวตัดใจจากลูกสาวของเขายังไงชิวหัวก็ต้องแต่งงานกับคนที่มีความรู้ไม่ใช่ทหารต่ำต้อยสี่ตัวหัวก็ได้บอกว่าจะสอบเป็นบัณฑิตให้ได้แล้วบอกรักชิวหัวสี่ตัวหัวบอกว่าถ้าไม่ใช่ชิวหัวก็จะไม่แต่งงานกับใครเด็ดขาดพอชิวหัวได้ยินถึงกับตกใจแต่นางก็รู้สึกดีกับสี่ตัวหัวเหมือนกันแม่นางชิวหัวก็ไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาชอบนางด้วยสองพ่อลูกก็ได้เถียงกันใหญ่เลยนะครับเถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็คืนดีกันแล้วพากันไปกินข้าวพระเอกก็ได้มาปรึกษาเพื่อนๆเรื่องคดีมีดเสือคำรามที่ฆ่าหลี่ไต้ซือตายก่อนหน้านี้พระเอกโดนใส่ร้ายตอนนี้กลายเป็นนางเอกที่โดนใส่ร้ายแทนพระเอกต้องการตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กุยอ๋องเพื่อนสนิทของพระเอกคนนี้ก็จะช่วยพระเอกสืบสวนคดีตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังมาให้ได้ถ้าหากว่าพระเอกให้ตำแหน่งคุณนางกับเขาก่อนหน้านี้พี่สาวของกุ้ยอ๋องเคยไปขอร้องฮองเต้ แต่ฮองเต้ก็ได้ปฏิเสธพระเอกก็ได้ไปขอตำแหน่งขุนนางกับฮองเต้ให้กับกุ้ยอ่องฮองเต้ก็ให้กุ้ยอ่องเป็นรองผู้ตรวจการผู้ช่วยพระเอกทำงานวันแรกของกุ้ยอ่องก็ได้เห็นเสี่ยวเฮยหัวหน้าผู้คุมคุกหลวงทำตัวลับๆล่อๆแล้วยังแต่งตัวดูดีเสื้อผ้าที่ใส่เป็นของราคาแพงกุ้ยอ่องรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลก็ได้ตามเสี่ยวเฮยไปแต่ก็ได้เห็นเสี่ยวเฮยขุดไหเงินทองในถ้ำแห่งหนึ่งกุ้ยอ่องถามเสี่ยวเฮยว่าเอาทองพวกนี้มาจากไหนหรือว่าขโมยใครมาเสี่ยวเฮยก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วบอกเจอโดยบังเอิญแต่กุ้ยอ่องไม่เชื่อเสี่ยวเฮยก็จะแบ่งเงินทองให้กุ้ยอ่องครึ่งหนึ่งแต่กุ้ยอ่องไม่เอาแล้วบอกให้เสี่ยวเอ้ยสารภาพมาว่าเอาเงินทองพวกนี้มาจากไหนถ้าหากว่าไม่ยอมสารภาพจะจับส่งตัวไปที่ศาลเสี่ยวเฮยก็ได้ยอมบอกว่ามีนักโทษคนหนึ่งชื่อว่าเฉินเทียนเมาอยากกินเนื้อหมูถ้าหากว่าเสี่ยวเฮยให้กินเนื้อหมูจะยอมบอกที่ซ่อนเงินทองให้เสี่ยวเฮยก็เลยให้เฉินเทียนเมากินเนื้อหมูเฉินเทียนเมาก็ได้บอกที่ซ่อนเงินให้กับเสี่ยวเฮยเสี่ยวเฮยเห็นว่ามีเงินทองฝังไว้จริงๆเฉินเทียนเมาไม่ได้โกหกก็เลยให้เฉินเทียนเมากินเนื้อหมูทุกวันตั้งแต่วันนั้นมากุยอ่องก็ให้เสี่ยวเฮยทำตามเฉินเทียนเมาต่อไปเฉินเทียนเมาอยากให้เสี่ยวเฮยปล่อยตัวของเขาสัก2 ชั่วโมงแล้วจะกลับมาที่คุกเหมือนเดิมเสี่ยวเฮยก็ได้มาบอกกุ้ยอ่องกุ้ยอ่องก็บอกว่าให้ปล่อยตัวไปแต่เสี่ยวเฮยไม่กล้าปล่อยถ้าหากว่าถูกจับได้ว่าปล่อยตัวนักโทษมีโทษประหารชีวิตสถานเดียวกุ้ยอ่องก็เลยรับผิดชอบเองเพราะตกกลางคืนกุ้ยอ่องก็ได้ปล่อยตัวนักโทษเฉินเทียนเมาชิวหัวชิวสุยก็ได้ตามเฉินเทียนเมาไปอยากรู้ว่าเฉินเทียนเมาเอาเงินทองมาจากไหนเราก็ได้เห็นเฉินเทียนเมามาขโมยเงินทองในจวนคนรวยชิวหัวชิวซุยก็ได้จับเฉินเทียนเมาไปให้นางเอกเฉินเทียนเมาไม่ยอมบอกอะไรเลยบอกแค่ว่าไปเข้าห้องน้ำนางเอกก็ได้เอาแส้เหล็กนินออกมาพอเฉินเทียนเมาได้เห็นแส้เหล็กนินของนางเอกเท่านั้นก็รู้เลยว่านางเอกเป็นแม่ทัพมาจุราชเดินดินก็ทำให้เขากลัวนางเอกมากๆเราก็ได้สารภาพทุกอย่างกับนางเอกว่าตัวของเขานั้นเป็นจอมโจรไร้เงาชื่อเสียงเลื่องลือในยุทธภพเป็นพี่ชายของเฉินเทียนโกเมื่อ2 ปีก่อนมีคนมาจ้างให้ไปขโมยมีดสั้นเสือคำรามในศาลหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วเฉินเทียนเมารู้สึกว่ามีคนกำลังตามฆ่าเขาดังนั้นก็เลยยอมติดคุกดีกว่าเพราะว่าในคุกน่าจะปลอดภัยที่สุดเฉินเทียนเมาก็ได้บอกรูปร่างลักษณะของคนที่จ้างให้มาขโมยมีดสั้นเสือคำรามในศาลพระเอกก็จะรื้อฟื้นคดีหลี่ใต้ซือตายขึ้นมาใหม่เราให้เฉินเทียนเมามาเป็นพยานกุ้ยอ่องก็สั่งให้ผู้คุมคุกเอาตัวเฉินเทียนเมาไปขังพระเอกก็นั่งออซอเบียดนางเอกเพื่อนของพระเอกก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นตัดมาที่ชิวหัวตอนนี้นางตกหลุมรักสี่ตัวหัวไปแล้วนางนั่งจับกำไรของสี่ตัวหัวที่ให้กับนางมาและนางคิดถึงสี่ตัวหัวอย่างมีความสุขชิวสุยผู้เป็นพี่สาวก็ได้มาหยอกล้อน้องสาวชิวสุยถามชิวหัวว่า สี่ตัวหัวเป็นคนธรรมดามากนะคุณสมบัติสู้พวกเราไม่ได้เลยเขามีดีตรงไหนที่คู่ควรกับเจ้าชีหัวก็ได้บอกพี่สาวของนางไปว่าสี่ตัวหัวเป็นคนขยันใช้ความสามารถของตัวเองเลื่อนขั้นเป็นองครักษ์แม่ทัพได้ไม่ออกนอกลู่นอกทางเวลาที่นางอยู่กับสี่ตัวหัวก็ทำให้นางมีความสุขและสบายใจมากนางยังบอกพี่สาวของนางอีกว่ายังไงสักวันหนึ่งพวกเราทั้งสองคนก็ต้องมีครอบครัวมีสามีและลูกไม่จำเป็นว่าผู้ชายคนนั้นจะมีคุณสมบัติคู่ควรกับเราไหมขอแค่เราอยู่กับคนที่รักและแต่งงานกับคนที่รักก็พอพอชีสุยได้ยินน้องสาวของตัวเองพูดแบบนั้นนางก็ได้เข้าใจขึ้นมาทันทีแล้วจะช่วยพูดกับชิวเราหูพ่อของนางให้ก็ทำนองว่าให้ชิวเราหูพ่อของพวกนางเนี่ยยอมรับสี่ตัวหัวนั่นแหละครับพวกนางทั้งสองคนก็เข้าใจที่ชิวเราหูพ่อของพวกนางอยากให้พวกนางแต่งงานกับบัณฑิตก็เพราะว่าอยากให้ลูกของพวกนางเกิดมามีความรู้รู้หนังสือชิวหัวรู้ว่าพี่สาวของนางรักอู่ชิงมากแม้ว่าอู่ชิงจะรักนางเอกก็ตามแต่นางเอกกับอู่ชิงไม่สามารถรักกันได้สุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็เป็นได้แค่เพื่อนกันชิวหัวอยากให้ชิวสุยพี่สาวของนางไปจีบอู่ชิงไม่ต้องคิดมากในเมืองหลวงแห่งนี้มีหญิงสาวมากมายที่ชอบอู่ชิงเยอะเดี๋ยวจะไม่ทันพวกนางเดี๋ยวจะเสียอู่ชิงให้กับหญิงสาวพวกนั้นซะก่อนส่วนทางอู่ชิงรักความสงบใช้ชีวิตในป่าเขาทำไร่ทำสวนอยู่กับลูกศิษย์สองคนชิวสุยนางก็ได้เอานกมาให้อู่ชิงเลี้ยงนางมาหาเรื่องพูดคุยกับอู่ชิงแล้วบอกอู่ชิงว่าภูเขาลำธารทิวทัศน์ที่นี่สวยงามดั่งภาพวาดชีวิตแบบนี้แม้แต่เซียนยังอิจฉาอู่ชิงก็ได้ยิ้มแล้วพูดมาว่าแม่นางชิวสุยไม่เจอกันไม่กี่วันเจ้าปากหวานขึ้นนะไม่เพียงแต่ชมคนเป็นยังรู้วิธีปลอบใจคนอีกด้วยแม่นางชิวสุยนางก็ได้ยิ้มออกมาแล้วบอกให้อู่ชิงตัดใจจากนางเอกยังไงคนเขาก็มีคู่ไปแล้วแม่นางชิวสุยนางก็บอกอู่ชิงทำนองว่าตัวของนางยอมเป็นภรรยาอยู่เคียงข้างกายของอู่ชิงแต่อู่ชิงนั้นจะรอแต่นางเอกแม่นางชิวสุยเห็นว่าอู่ชิงกำลังเศร้าก็ได้เปลี่ยนเรื่องคุยแล้วบอกอู่ชิงว่าไปหาหนอนให้นกกันดีกว่าแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ไปจับหนอนมาให้นกในกรงกินตั้งแต่นางเอกโดนปลดตำแหน่งจากแม่ทัพก็ทำให้จิตใจของนางเอกวาวุ่นไม่ค่อยมีความสุขพระเอกก็อยากให้นางเอกมีความสุขและรอยยิ้มก็เลยให้นางเอกฝึกวรยุทธ์และทักษะการต่อสู้ให้กับคนใช้คนสวนในจวนถ้าทำแบบนี้แล้วจะทำให้นางเอกมีความสุขเหมือนว่าตัวเองอยู่ในค่ายทหารคนใช้คนสวนในจวนของพระเอกนั้นก็ชื่นชมนางเอกอยู่แล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ดีใจด้วยซ้ำส่วนทางชีอ่องกลัวนางเอกมาตลอดไม่กล้าก่อกบฏแต่ตอนนี้นางเอกโดนปลดตำแหน่งแล้วชีอ่องก็ให้ทัพทหารของตัวเองที่ซอบสุ่มกำลังไว้บุกโจมตีเมืองฮุยโจและเมืองเป่ยโจ เมืองฮุยโจและเมืองเป่ยโจถูกทหารของชีอ่องโจมตีเมืองแตกแล้วยึดเมืองไว้ได้แต่ชีอ่องยังไม่ได้แสดงตัวตนนะครับว่าตัวของเขานั้นเป็นคนก่อกบฏชีอ่องยังไม่อยากให้ฮ่องเต้ไหวตัวทันถ้าหากว่าตัวของเขานั้นก่อกบฏล้มเหลวโทษคือการประหารชีวิตเลยนะครับฮ่องเต้ต้องการแม่ทัพกล้านำทหารไปปราบกบฏแม่ทัพหยางกับไต้เท้าฟานก็อาสาไปปราบกบฏนอกจากขุนนางสองคนนี้แล้วขุนนางในราชสำนักคนอื่นไม่มีใครยอมนำทัพทหารไปปราบกบฏเลยก็ทำให้ฮ่องเต้รู้สึกผิดหวังมากๆเวลาบ้านเมืองมีปัญหาก็ไม่มีใครออกมารับหน้าเลยฮ่องเต้เห็นว่าแม่ทัพหยางอายุเยอะแล้วคงนำทัพทหารครั้งนี้ไม่ไหวฮ่องเต้ไม่อยากให้แม่ทัพหยางไปตายในสนามรบส่วนไต้เท้าฟานฮ่องเต้ไม่ให้ออกศึกเพราะว่าไต้เท้าฟานยังดำเนินการปฏิรูปอยู่แม่ทัพหยางก็ได้เสนอฮ่องเต้ไปว่าให้อูชิงเป็นคนนำทัพทหารส่วนชีอ๋องก็ได้เสนอราชครูนำทัพทหารเห็นว่าราชครูเคยนำทัพทหารทำศึกกับแคว้นเหลียวมาก่อนฮ่องเต้ก็เลยราชโองการให้อูชิงนำทัพทหารไปปราบกบฏเมืองฮุยโจและให้ราชครูนำทัพทหารไปปราบกบฏเมืองเป่ยโจการออกเดินทางของอูชิงครั้งนี้นางเอกและชิวซุยก็ได้มาส่งอูชิงออกศึกทำสงครามชิวซุยนางก็ขอให้อูชิงกลับมาอย่างปลอดภัยพวกนางทั้งสองคนก็ร้องไห้เสียใจนางเอกเสียใจที่ตัวของนางไม่ได้ไปออกรบร่วมเป็นร่วมตายกับเหล่าทหารของนางอูชิงได้รายงานการเคลื่อนไหวของกองทัพให้ฮ่องเต้ทราบตลอดแต่ราชครูไม่เคยส่งรายงานอะไรมาบอกฮ่องเต้เลยก็เลยทำให้ฮ่องเต้กังวลมากๆในใจของฮ่องเต้นางคิดถึงแต่นางเอกตลอดคนที่เหมาะสมออกศึกสนามรบที่สุดก็คือนางเอกแต่ฮ่องเต้ก็พูดออกมาไม่ได้เพราะว่าเราขุนนางในราชสำนักไม่เห็นด้วยอูชิงก็ได้วางแผนกลอุบายกับเหล่าแม่ทัพพวกนี้โจมตีเมืองฮุยโจกลับคืนมาแต่แม่ทัพเฉินซูชายชุดดำคนนี้ไม่ยอมฟังคำสั่งของอูชิงนำกองทัพทหารออกไปตีเมืองเป่ยโจโดยพลการกลัวว่าเหล่าแม่ทัพของอูชิงจะแย่งผลงานไปแต่สุดท้ายแล้วแม่ทัพเฉินซูก็แพ้สงครามกลับมาแล้วยังพาเหล่าทหารไปตายมากมายอีกด้วยแม่ทัพเฉินซูคนนี้เนี่ยเป็นญาติพี่น้องของเสนาบดีใช้เส้นสายเข้ามาเป็นแม่ทัพหวังได้ผลงานที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงในราชสำนักเขาคิดว่าออกศึกครั้งนี้จะได้ผลงานทำให้เขาโดดเด่นแต่สุดท้ายเราก็ทำผิดมหันต์แม่ทัพเฉินสู่ขอโอกาสอูชิงนำทัพทหารออกศึกแก้ตัวอีกครั้งแต่อูชิงไม่ให้โอกาสพาเหล่าทหารไปตายมากมายแล้วยังไม่สำนึกผิดอีกอูชิงก็เลยให้แม่ทัพผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาลากแม่ทัพเฉินสู่ไปประหารนางเอกก็ได้ยินข่าวมาว่าราชครูนำทัพไปเมืองเป่ยโจแล้วหายเงียบไปนางเอกนั้นก็ไม่สบายใจก็ได้ชวนพระเอกออกไปเล่นพระเอกนึกว่านางเอกชวนไปเล่นผีผ้าห่มซัมติงจูจีตอนกลางวันนางเอกก็ได้ตบหัวพระเอกไปหนึ่งทีคิดแต่เรื่องลามกนางเอกบอกพระเอกว่าไปเล่นจับโจรที่เมืองเป่ยโจ นางเอกจะพาคนใช้คนสวนไปทำสงครามที่เมืองเป่ยโจวพระเอกก็ได้ยิ้มออกมาคิดว่านางเอกล้อเล่นแล้วแล้วจับหน้าผากของนางเอกนึกว่านางเอกไม่สบายเห็นพูดจาเพ้อเจ้อจะเอาคนใช้คนสวนไปต่อสู้กับทหารมันสนามรบจริงๆนะพวกเขาก็ฆ่ากันตายจริงๆแต่นางเอกก็ได้บอกทำนองว่าตัวของนางเนี่ยได้ฝึกวรยุทธ์และทักษะการต่อสู้ให้กับคนใช้คนสวนแล้วยังไงคนใช้คนสวนก็เก่งกว่าทหารพวกนั้นแน่นอนแถมมีนางอยู่ด้วยทั้งคนยังไงก็ชนะแน่พระเอกอยากเห็นนางเอกฆ่าคนคงสนุกน่าดูพระเอกก็ได้ไปขอฮองเต้ไปสืบข่าวที่เมืองเป่ยโจวฮองเต้ก็นึกว่าพระเอกพูดจาล้อเล่นก็เลยไม่ให้พระเอกไปแล้วไล่พระเอกไปทำงานซะพระเอกก็เลยบอกฮองเต้ว่าจะพานางเอกไปด้วยฮองเต้ก็เลยอนุญาตคนนี้นี่แหละที่รอมานานนางเอกก็ถามความสมัครใจคนใช้คนสวนออกเดินทางไปสนามรบครั้งนี้ว่าใครจะไปว่าใครจะอยู่แม่นางหยางซื่อขออยู่ดูแลบัญชีที่จวนส่วนคนที่เหลือก็ไปด้วยพวกเขามีความสุขมากๆที่จะได้ไปสนามรบกับนางเอกส่วนทางอูชิงก็ได้นำทัพทหารบุกโจมตีเมืองฮุยโจวตอนกลางคืนไม่ให้ข้าศึกตั้งตัวทันก็เลยทำให้ทัพทหารของอูชิงชนะสงครามเรายึดเมืองฮุยโจวกลับคืนมาได้มีนายทหารคนหนึ่งของกองทัพกบฏมารายงานอูชิงว่าโลเจินถิงให้เงินสนับสนุนแม่ทัพหลงจื้อเกานายทหารคนนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าแม่ทัพหลงจื้อเกาผู้บังคับบัญชาของเขาเนี่ยก็กบฏร่วมมือกับลู่เจิ้นถิงอูชิงเห็นว่าคำให้การของชายคนนี้มีประโยชน์อูชิงก็เลยให้เงินรางวัลกับนายทหารคนนี้แต่นายทหารคนนี้ก็ไม่ได้ใช้เงินหรอกนะครับถูกชายปริศนาชุดดำฆ่าตายระหว่างกลางทางส่วนทางพระเอกก็ได้มาถึงประตูเมืองเป่ยโจวพระเอกก็ประกาศออกไปว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นขุนนางของราชสำนักส่งมายอมจำนนซะแม่ทัพเป่ยลีเซอร์ก็ได้หัวเราะออกมาแล้วเห็นพระเอกเป็นสาวงามก็ได้ชวนพระเอกมาดื่มกินด้วยกันพระเอกก็เลยให้แม่ทัพเป่ยลีเซอร์เปิดประตูเมืองตัวของเขาจะได้ไปกินด้วยแต่ลูกน้องข้างกายของแม่ทัพเป่ยลีเซอร์ก็ได้บอกว่าคนเสื้อสีน้ำเงินองอาจกล้าหาญสายตาแม่นยำอาจจะเป็นแม่ทัพเยมาจุราชเดินดินก็ได้แม่ทัพเป่ยลีเซอร์แค่ได้ยินชื่อของนางเอกก็กลัวซะแล้วก็เลยไม่ยอมเปิดประตูให้พระเอกแล้วสั่งให้ทหารเพิ่มการป้องกันพระเอกเห็นว่าพวกทหารพวกนี้ไม่หลงกลอุบายของเขาเอาซะเลยก็ได้กลับไปตั้งหลักก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ในค่ำคืนนั้นพระเอกก็จูจีกับนางเอกจะ something กับนางเอกชวนนางเอกเล่นผีผ้าห่มชิวหัวชิวซุยพี่สะใภ้ของนางเอกและเมียน้อยของพระเอกทั้งสองคนก็ต่างพากันมาแอบฟังพระเอกและนางเอกเล่นผีผ้าห่มจูจี something กันไอคนที่อยู่นอกกระโจมเนี่ยก็ต่างพากันฟินไปตามๆกันแต่นางเอกก็หูดีได้ยินเสียงคนหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างนอกกระโจมนางเอกก็ได้ออกมาดูคนอื่นๆเนี่ยก็วิ่งหนีไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่พี่สะใภ้ของนางเอกเท่านั้นที่หนีไม่ทัน นางเอกก็ถามพี่สะใภ้ของนางว่ามาทำอะไร พี่สะใภ้ของนางเอกก็โกหกว่ามาดูดวงจันทร์ แต่เดี๋ยวนะคืนนี้ไม่มีดวงจันทร์ วิ่งสิจะรอทำไมล่ะ วันเช้าถัดมาพระเอกก็ให้เมียน้อยสาวสวยทั้งสองคนของเขา มายั่วยวนหว่านเสน่ห์เหล่าทหารกบฏทำให้อยากแล้วก็จากไป แต่ด้วยความสวยความน่ารักของเมยเนียงและซวนเอ๋อก็ทำให้แม่ทัพเปยหลีซื่อข้างใครหลงรักอย่างซื่อและซวนเอ๋อมากๆพอตกกลางคืนแม่ทัพเปยหลีซื่อก็ได้พาเหล่าทหารลูกน้องของตัวเองไปลักพาตัวเมียน้อยของพระเอกที่กระโจมแล้วเป่ายาสลบใส่เมียน้อยของพระเอกทั้งสองคนนี้ให้พวกนางทั้งสองคนนอนหลับไหลแต่ในจังหวะนั้นเขาก็ลังเลว่าจะเอาใครไปดีคนซ้ายก็สวยอวบอึมคนขวาก็น่ารักมีเสน่ห์แต่แม่ทัพเปยหลีซื่อก็ได้ตัดสินใจเอาซวนเอ๋อไปแต่เขารู้สึกว่าได้พี่เสียดายน้องก่อนจะไปขอรูปคำมือเหนียงสักหน่อยแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วแต่แม่ทัพเปยหลีซื่อและลูกน้องของเขาก็ถูกนางเอกและพระเอกจับได้นางเอกก็ได้ส่งข่าวไปขอกำลังเสริมจากแม่ทัพอย่างนางเอกพระเอกและคนส่วนสาวชัยก็ได้ปลอมตัวเป็นทหารชุดดำลูกน้องของแม่ทัพเปยหลีซื่อแล้วเข้าไปเมืองเป่ยโจวแบบเนียนๆกันเลยทีเดียวถ้าหากว่าแม่ทัพเปยหลีซื่อแหกปากโวยวายบอกลูกน้องของเขาก็คงโดนนางเอกฆ่าตายทันทีหลังจากที่พวกของพระเอกและนางเอกเข้ามาในเมืองแล้วก็ได้จัดการกับทหารกบฏพวกนี้ต่อให้ยกทหารมาทั้งกองทัพก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางเอกแม้แต่น้อยทันใดนั้นแม่ทัพอย่างก็ได้พาทหารมาช่วยนางเอกอีกแรงก็เลยทำให้นางเอกยึดเมืองเป่ยโจวกลับคืนมาได้นางเอกก็ยังประหารแม่ทัพเป่ยหลีซื่ออีกด้วยที่ก่อกบฏพอนางเอกฆ่าฟันศัตรูแล้วยึดเมืองกลับคืนมาได้แล้วราชครูก็นำทัพทหารมาถึงพอดีอ้างว่ากำลังทหารของเขาไม่เพียงพอแล้วตั้งค่ายฝึกฝนทหารอยู่ด้านนอกราชครูก็ได้มาคุมเมืองเป่ยโจวแทนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมราชครูหลิวเล่นแง่กลอุบายไม่ยอมมาตีเมืองเป่ยโจวสักทีก็เพราะว่าราชครูเป็นพวกเดียวกับฉีอ่องนั่นแหละครับอูชิงก็ได้เขียนรายงานการรบส่งฮองเต้ปราบกบฏครั้งนี้ได้รับชัยชนะยึดเมืองฮุ่ยโจวกลับคืนมาได้แต่แม่ทัพกบฏหลงจื้อเกาไหวตัวทันแล้วหลบหนีไปได้คนที่อยู่เบื้องหลังการก่อกบฏครั้งนี้ก็คือลู่เจิ้นถิงอูชิงก็ให้แม่ทัพอย่างตัวเว่ยเดินทางไปส่งข่าวให้กับฮองเต้แต่แม่ทัพอย่างตัวเว่ยก็ได้เห็นศพของทหารนอนตายอยู่กลางทางก็ได้ลงมาดูแม่ทัพอย่างตัวเว่ยก็โดนชายปริศนาชุดดำดักซุ่มโจมตีไม่ทันตั้งตัวแล้วชิงจดหมายไปอูชิงรู้ว่ามีชายชุดดำดักซุ่มโจมตีทางไปเมืองหลวงอูชิงก็ได้เขียนจดหมายอีกหนึ่งฉบับให้กับลูกศิษย์ของตัวเองเอาไปส่งให้กับนางเอกฝากให้นางเอกไปส่งให้กับฮองเต้ชายชุดดำที่ทำร้ายแม่ทัพอย่างตู้เว่ยก็คือลู่เจิ้นถิงนี่เองนางเอกและพระเอกก็ได้ออกเดินทางมาถึงเมืองหลวงและเข้าเฝ้าฮองเต้ทันทีแล้วได้เอารายงานจดหมายของอูชิงส่งให้กับฮองเต้นางเอกก็ขอรับโทษจากฮองเต้ที่นางออกศึกสนามรบโดยพลการฮองเต้นอกจากจะไม่โทษนางเอกแล้วยังมอบรางวัลให้กับนางเอกอีกด้วยฮองเต้ถามพระเอกและนางเอกว่าอยากได้อะไรเป็นของรางวัลไหม นางเอกอยากได้มีดสั้นเสือคำรามของปลอมส่วนทางพระเอกนั้นอยากได้ภาพของนักปราชญ์ฟูเหลินฮองเตก็ให้ตามคำขอของนางเอกและพระเอกมอบภาพและมีดสั้นให้ฮองเตยังมอบผ้าไหม100พับที่ดินพันไร่ให้กับพระเอกอีกด้วยส่วนคดีฆาตกรรมมีดสั้นเสือคำรามที่ฆ่าหลี่ไต้ซือตายฮองเตให้กรมอาญาสืบสวนมาแล้วเราได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าเฉินเทียนเมาเป็นคนขโมยมีดสั้นเสือคำรามที่ฆ่าหลี่ไต้ซือมาจากศาลและคนที่ฆ่าหลี่ไต้ซือก็คือหลี่ลาฮองเตบอกพระเอกและนางเอกว่าพวกเจ้าไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ฮองเตต้องการให้พระเอกและนางเอกหยุดสืบคดีนี้ฮองเตรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ก็คือชีอ่องก็เลยไม่อยากให้พระเอกและนางเอกสืบต่อจนเจอฮองเตไม่อยากให้ชีอ่องไหวตัวทันผมดูแล้วเนี่ยฮองเตนี่ฉลาดกว่าคนอื่นเลยนะครับจอมวางแผนและกลอุบายตัวจริงท่านผู้ชมจำตอนที่พระเอกไปเล่นพนันในบ่อนลู่เจิ้นถิงเจงได้ไหมครับคนที่อยู่เบื้องหลังในการวางแผนครั้งนั้นก็คือฮองเต้นี่แหละครับฮองเต้ให้คนไปเสียมลูกชายของเราเการ้านเนื้อแพะมาเล่นการพนันสุดท้ายพระเอกก็ทนเห็นชาวบ้านโดนรังแกไม่ได้ก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วยแต่คนที่ได้เงินมาก็คือฮองเต้พระเอกได้ออกศึกสนามรบกับนางเอกครั้งนี้ก็ทำให้พระเอกมีความสุขและสนุกมากสองสามีภรรยาก็ได้คุยกันพระเอกนั้นก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมฮองเต้ไม่รู้สึกประหลาดใจเลยที่รู้ความจริงว่ารู้จนถึงก่อกบฏแล้วยังไม่สนใจว่าใครฆ่าหลี่ไต้ซือตายในคุกอีกด้วยนางเอกก็หาว่าพระเอกคิดมากไปฮองเต้ทรงมีงานราชกิจมากมายจะดูแลหมดทุกเรื่องได้ยังไงนางเอกเห็นว่าพระเอกออกเดินทางไปสนามรบครั้งนี้สนุกครั้งหน้านางเอกก็จะชวนพระเอกไปอีกแต่พระเอกก็ไม่เอาอีกแล้วครั้งเดียวก็พอแล้วพระเอกอยากให้นางเอกอยู่กับบ้านไม่มีที่ไหนสบายใจเท่ากับอยู่กับบ้านของตัวเองนางเอกก็ตอบพระเอกไปว่านางก็คิดแบบนั้นเหมือนกันพระเอกก็ได้แต่งหน้าแต่งตาให้กับหวานใจสุดที่รักแม่นางอย่างซือเห็นพระเอกและนางเอกจูจีพ่อรักกันตัวไม่ห่างกันเลยก็ยิ่งทำให้นางอิจฉาริษยานางเอกอย่างซื่อมาบอกนางเอกว่ามีการประชุมวางหลังกับเหล่าผู้หญิงว่านางเอกจะไปไหมนางเอกก็ให้อย่างซื่อจัดการทุกอย่างแทนแม่นางอย่างซื่อนางหวังว่านางจะมีลูกให้กับพระเอกตอนนี้นางไม่อยากเป็นเมียน้อยแล้วนางอยากเป็นเมียหลวงและอยากเป็นนายหญิงในจวนนี้งานชุมนุมเราหูหยินหูหยินชี้ออกได้อย่างซื่อต่างพูดคุยถูกคอกันชมกันไปชมกันมาหูหยินไห่เห็นว่าการแต่งตัวของอย่างซื่อเป็นการแต่งตัวที่บ่งบอกได้เลยว่าอย่างซื่ออยากเป็นเมียหลวงหูหยินไห่ก็ได้เตือนอย่างซื่อไปว่าแม่ทัพเย่เป็นคนมีเมตตาปฏิบัติต่อเจ้าดีมากงานชุมนุมเราหูหยินตระกูลสูงศักดิ์นางยังให้เจ้ามาแทนถ้าหากว่าเป็นหูหยินจวนอื่นคงไม่ให้เมียน้อยมางานแบบนี้อย่างซื่อทำได้แต่ยิ้มแล้วพยักหน้าเท่านั้นหูหยินชีอ่องก็ชวนอย่างซื่อถ้ามีเวลาว่างๆก็ไปหานางที่จวนได้ วันถัดมาหยางซื่อก็ได้เอาของขวัญมาให้กับผู้หญิงชีอ่องแล้วมาพูดคุยระบายความในใจให้กับผู้หญิงชีอ่องฟังก็เลยทำให้ผู้หญิงชีอ่องรู้ว่าหยางซื่อกำลังอิจฉาริษยานางเอกแล้วอยากมีลูกให้กับพระเอกผู้หญิงชีอ่องก็จะหลอกใช้ให้หยางซื่อวางยาพิษฆ่านางเอกให้ตายหยางซื่อก็จะกลายเป็นแพ้รับบาปรับผิดไปผู้หญิงชีอ่องต้องการกำจัดศัตรูให้กับสามีของนางถ้าหากว่าสามีของนางก่อกบฏอีกก็จะไม่มีตัวปัญหาอย่างนางเอกอีกแล้วผู้หญิงชีอ๋องบอกว่าตัวของนางมีลูกสาว2คนลูกชาย1คนแต่ตอนนี้ไม่คิดจะมีลูกอีกแล้วก็ได้กินยาตัวหนึ่งเข้าไปทำให้มีลูกไม่ได้หยางซื่อก็ขอดูสูตรยานั้นหน่อยผู้หญิงชีอ๋องก็ได้เอาสูตรยานั้นมาให้หยางซื่อดูหยางซื่อนางจะเอาสูตรยานี้ไปให้นางเอกกินที่จริงแล้วสูตรยาตัวนี้ก็คือยาพิษคนที่กินมันเข้าไปจะสะสมในร่างกายแล้วตายในที่สุดผู้หญิงชีอ๋องก็ได้เอาสูตรยาพิษออกจากมือของหยางซื่ออ้างว่ายาตัวนี้ไม่เป็นมงคลและโยนทิ้งไปแต่แม่นางหยางซื่อก็ได้เก็บมันขึ้นมาผู้หญิงชีอ๋องก็ได้เอาสูตรยาที่ทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้เร็วเอามาให้กับหยางซื่อแล้วบอกหยางซื่อต้องท้องก่อนนางเอกเท่านั้นถึงจะทำให้พระเอกและแม่ของพระเอกกลับมาสนใจอีกครั้งพระเอกเห็นว่าทุกคนที่ไปสนามรบครั้งนี้มีความดีความชอบพระเอกก็ให้เสี่ยวซื่อจือแจกผ้าไหม2พับเงิน50ตำลึงให้กับทุกคนในจวนเป็นของรางวัลพอหยางซื่อกลับมาจวนก็ได้ต้มยาพิษให้นางเอกกินหยางซื่อนางคิดว่าสูตรยาตัวนี้ก็แค่ทำให้ผู้หญิงตั้งท้องไม่ได้เท่านั้นนางยังไม่รู้นะครับว่ามันคือยาพิษนางเอกก็ให้หยางซื่อไปรับเงินรางวัลกับเสี่ยวซื่อจือด้วยที่ดูแลเงินในบัญชีจวนอย่างดีพระเอกกับนางเอกก็ได้จูจีต่อหน้าหยางซื่อก็ทำให้แม่นางหยางซื่อเกิดความอิจฉาริษยาอีกแล้วชายแดนแคว้นตาซงก็มีมนุษย์หมาป่ามาก่อความวุ่นวายฆ่าทหารเฝ้าเวรยามเป็นประจำพวกเขาต่างเรียกมันว่าหมาป่าผีพอมันมาฆ่าทหารเฝ้าเวรยามตายแล้วพวกมันก็หนีไปส่วนทางนางเอกในค่ำคืนนั้นนางเอกก็ปวดท้องเจียนตายนางรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัววันเช้าถัดมานางเอกก็ได้มาฝึกวรยุทธ์คนในจวนสี่ตัวหัวฝึกวรยุทธ์กับนางเอกมาครึ่งปีกว่าแล้วก็อยากประลองฝีมือกับนางเอกนางเอกก็ยอมรับคำท้าแต่การต่อสู้ของนางเอกนั้นเคลื่อนไหวช้ามากนางเอกต่อสู้ไม่กี่กระบวนท่าก็ทำให้นางเอกเหนื่อยซะแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนนางเอกต่อสู้300กระบวนท่าหรือว่าต่อสู้ทั้งวันทั้งคืนนางเอกก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนางเอกก็ได้แพ้สี่ตัวหัวสี่ตัวหัวก็ภาคภูมิใจใหญ่เลยนะครับที่ชนะนางเอกได้แล้วนางเอกก็ได้กระอักเลือดออกมานางเอกก็ล้มป่วยนอนเสื่อส่วนทางแม่นางซีอินถูกชีอ่องช่วยเอาไว้จากชายอันธพาลชีอ่องก็เลยให้แม่นางซีอินมาเป็นนางรำร้องเพลงในจวนถือว่าเป็นแขกคนหนึ่งของชีอ่องแม่นางซีอินก็ได้บอกชีอ่องว่าตัวของนางเนี่ยความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้แต่จริงๆแล้วแม่นางซีอินไม่ได้ความจำเสื่อมหรอกนะครับนางแค่โกหกไปเท่านั้นราชทายาทแคว้นซีเซียก็ได้มาเที่ยวชายแดนแคว้นตาซงเมืองเจียงเปยชีอ่องก็ให้นางรำมาร้องเล่นเต้นรำให้ราชทายาทแคว้นซีเซียดู ฮาเออตูนราชทายาทแคว้นซีเซียเจอแม่นางซีอินครั้งแรกก็ตกหลุมรักแม่นางซีอินทันทีเป็นหญิงสาวที่สวยงดงามมากๆผู้หญิงทางแคว้นซีเซียไม่สามารถเทียบติดได้เลยฮาเออตุนก็ได้สารภาพรักแม่นางซีอินบอกว่าเจอครั้งแรกก็ตกหลุมรักเลยฮาเออตุนโกหกไปว่าตัวของเขาเป็นพ่อค้าแคว้นซีเซียแล้วขอให้แม่นางซีอินเป็นภรรยาของเขาจะได้อยู่สุขสบายไปตลอดชีวิตแต่แม่นางซีอินไม่อยากจากบ้านเกิดไปฮาเออตุนก็เลยให้แม่นางซีอินตัดสินใจ3วันหลังจาก3วันจะมาขอคำตอบแม่นางซีอินก็ตอบตกลงหมอหลวงก็ได้ตรวจอาการบาดเจ็บของนางเอกหมอหลวงก็ยังไม่พบสาเหตุที่แท้จริงว่านางเอกเป็นอะไรแต่หมอหลวงบอกว่าที่แน่ๆอาการบาดเจ็บครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการต่อสู้แน่นอนหมอหลวงก็ให้ยาบรรเทาอาการบาดเจ็บภายในให้กับนางเอกกินถึงแม้ว่านางเอกจะป่วยก็ยังเป็นห่วงบ้านเมืองนางเอกก็ให้ชิวซุยคอยฝึกวรยุทธ์ให้กับคนใช้เตรียมรับมือไว้กลัวว่าจะมีเหตุการณ์ก่อกบฏเกิดขึ้นอีกแล้วให้ชิวหัวไปสืบข่าวที่ชายแดนนางเอกป่วยไม่สบายพระเอกก็ต้มยาของหมอหลวงให้นางเอกกินแล้วป้อนให้นางเอกพระเอกก็ได้ดูแลนางเอกอย่างดีในค่ำคืนอันแสนสงบแม่นางสาวสวยซีอินก็ได้มาบรรเลงดนตรีร้องเพลงระบายความในใจฮาเหอตูนได้ยินเสียงเพลงของแม่นางซีอินก็ได้เข้าใจความรู้สึกของแม่นางซีอินว่าแม่นางซีอินนั้นกำลังเศร้าคิดถึงใครสักคนคนที่รักดนตรีเหมือนกันเท่านั้นถึงจะเข้าใจความหมายและความรู้สึกจากอีกคนที่ถ่ายทอดมาจากเสียงเพลงแม่นางซีอินกับชีอ๋องก็ได้เดินชนกันชีอ๋องก็ได้รับแม่นางซีอินเอาไว้ผู้หญิงชีอ๋องนางก็เดินผ่านมาพอดีแล้วก็เห็นก็ทำให้นางรู้สึกหึงหวงชีอ๋องผู้เป็นสามีซีอินนางก็ได้ขอโทษชีอ๋องที่นางเสียมารยาทแต่ชีอ๋องก็ไม่ได้โกรธอะไรซีอินเลยไปไปมามาเสี่ยวมาเชียลูกชายของร้านเนื้อแพะเหล่าเกาก็กลายเป็นคนใช้ของชีอ๋องมาถึง2ปีแล้วแต่เสี่ยวมาเชียกลายเป็นคนใบ้ดูเหมือนว่าชีอ๋องจะทำอะไรบางอย่างกับเขาไว้ผู้หญิงชีอ๋องก็ได้มาหาชีอ๋องผู้เป็นสามีนางขอแม่นางซีอินมาเป็นสาวใช้ข้างกายของนางจะได้มีเพื่อนคุยแต่ชีอ๋องไม่ให้ชีอ๋องบอกว่าซีอินมีประโยชน์แล้วบอกเมียของตัวเองว่าอย่าเอาแต่ใจผู้หญิงชีอ๋องนางรู้ว่าสามีของนางจะยกแม่นางซีอินให้กับฮาเฮอตุนเพื่อเอาอกเอาใจฮาเออตุนก็เลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนมีปากเสียงทะเลาะกัน